คุณเคยจินตนาการไหมว่า จะเป็นอย่างไร ถ้าคุณได้ก้าวเท้าลงบนพื้นผิวของดวงจันทร์ เป็นคนแรกของมนุษยชาติ นี่คือเรื่องราวของนีล อาร์มสตรอง นักบินอวกาศ ผู้กลายเป็นตำนานและเป็นมนุษย์คนแรกที่ได้เหยียบดวงจันทร์ นีล อาร์มสตรอง เกิดเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม ค.ศ. 1930 ในรัฐโอไฮโอ สหรัฐอเมริกา ครอบครัวของเขาเป็นชนชั้นกลาง พ่อของเขาเป็นข้าราชการทำงานด้านตรวจสอบบัญชีของรัฐ ซึ่งทำให้ครอบครัวต้องย้ายบ้านบ่อยครั้ง ส่งผลให้เด็กชายอาร์มสตรองได้ซึมซับวัฒนธรรมและความรู้จากหลายพื้นที่ แต่สิ่งที่จุดประกายความฝันของเขาจริงๆ คือตอนอายุ 6 ขวบ พ่อของเขาพาไปชมการแสดงของเครื่องบิน Ford T-Motor ซึ่งเป็นครั้งแรกที่อาร์มสตรองได้นั่งเครื่องบิน นั่นกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของชีวิต ทำให้เขาหลงใหลในการบินตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เมื่อโตขึ้น นีลเริ่มอ่านหนังสือเกี่ยวกับการบิน และพยายามศึกษาทุกอย่างเกี่ยวกับอากาศยาน จนกระทั่งตอนอายุ 16 ปี เขาได้รับใบอนุญาตขับเครื่องบิน ทั้งที่ยังไม่มีใบขับขี่รถยนต์เลยด้วยซ้ำ หลังจากเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยเพอร์ดิวในสาขาวิศวกรรมอากาศยาน อาร์มสตรองต้องหยุดเรียนกลางคัน เพื่อเข้าร่วมสงครามเกาหลี ในฐานะนักบินรบของกองทัพเรือ เขาถูกส่งไปปฏิบัติภารกิจมากกว่า 78 ครั้ง และเคยประสบเหตุการณ์เฉียดตาย จากการถูกยิงจนเครื่องบินเสียหายหนัก เขาสามารถนำเครื่องที่กำลังตกกลับมาจนเกือบถึงฐาน ก่อนจะดีดตัวออกมาได้อย่างปลอดภัย ประสบการณ์ครั้งนั้นทำให้เขากลายเป็นนักบินที่เยือกเย็นและมีสติ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สำคัญในการปฏิบัติภารกิจอวกาศในอนาคต หลังสงคราม อาร์มสตรองกลับมาเรียนต่อและสำเร็จการศึกษาด้านวิศวกรรมอากาศยาน ก่อนจะเข้าร่วมนาซาในฐานะนักบินทดสอบ และเป็นหนึ่งในนักบินไม่กี่คนที่ได้ทดสอบเครื่องบินไอพ่นรุ่น X-15 ที่สามารถบินใกล้ขอบอวกาศได้ ในปี 1962 อาร์มสตรองได้รับเลือกให้เป็นนักบินอวกาศของโครงการเจมินี และต่อมาได้รับมอบหมายให้เป็นผู้บัญชาการของภารกิจอพอลโล 11 ซึ่งมีเป้าหมายสูงสุดคือการนำมนุษย์ไปเหยียบดวงจันทร์ วันที่ 20 กรกฎาคม ค.ศ. 1969 1969 อพอลโล 11 ลงจอดบนดวงจันทร์ได้สำเร็จ อาร์มสตรองและบัซ อัลดริน ใช้เวลาตรวจสอบระบบก่อนที่อาร์มสตรองจะเป็นมนุษย์คนแรกที่ก้าวลงบนพื้นผิวของดวงจันทร์ และกล่าวคำพูดที่เป็นตำนานว่า "That's one small step for man, one giant leap for mankind." พวกเขาเก็บตัวอย่างหินดวงจันทร์ และติดตั้งอุปกรณ์ทดลองทางวิทยาศาสตร์ ก่อนจะกลับขึ้นยานและเดินทางกลับโลกได้อย่างปลอดภัย หลังจากภารกิจ อาร์มสตรองกลายเป็นวีรบุรุษของโลก แต่เขาเลือกที่จะไม่หาประโยชน์จากชื่อเสียง และหันไปเป็นอาจารย์ด้านวิศวกรรมอวกาศแทน แม้เขาจะห่างจากสื่อ แต่เขาก็ยังคงให้คำปรึกษาเกี่ยวกับโครงการอวกาศ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักสำรวจอวกาศรุ่นต่อไป นีล อาร์มสตรองไม่ได้เป็นเพียงนักบินอวกาศธรรมดา แต่เขาคือสัญลักษณ์ของความฝันที่เป็นจริงได้ หากเรามุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามช่องรู้ยัง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากรู้ยังเล่าเรื่องครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ